แสงทองสาดส่องจากฟ้า ล้อมรวมศรัทธา เกิดเป็นตำนาน แสงไออุ่นรักขับกล่อมไอร้อนระบายร้อยเรียงบทเพลงผสานสำเนียงภาษา ลงมาแต่งเติมความสดใสทำให้ใจนั้นคลายแสงไออุ่นรักจะคอยโอบล้อมรอบกายทุกตรอมอมเศร้าจะสลายและมวลหมู่ดอกไม้ ยังนอนอาบแสงพระอาทิตย์ตรงขอบฟ้าส่องประกายสวยงาม
แสงทองที่ตกเส้นขอบฟ้าแสงทองที่ส่องความสดใสแสงทองที่ส่องนำทิศทางแสงทองที่ส่องสุดสายตาแสงทองที่โอบล้อมรอบกายแสงทองที่ขับไล่ความเหงาแสงทองที่ส่องเพียงพริบตาแสงทองที่อยู่บนนภาเดียวกัน
นอนฉันก็ยังนอนคนเดียวอยู่ฉันก็ยังตัวคนเดียวอยู่ไม่มีอะไรมีแค่แต่ใจที่ยังมั่นคงต่อเธอ เหมือนวันที่เคยมีกันอยู่แม้วันนี้เธอจะไม่อยู่ก็ไม่ได้คิดใจชีวิตมีใคร ยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้น เวลาไม่เคยเปลี่ยนฉั ที่มันยังมีแต่เธอทั้งใจยังเก็บเธอไว้อย่างดี ยังมีรักเดียวเสมอทุกอย่างยังเหมือนว่าเธอ ไม่จากไป ยังอยู่กับรักที่มี ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจฉันยังซื่อสัตย์ยังไม่อาจรักใคร ยังรักได้แค่เธอ จำฉันก็ยังจำแค่เรื่องเก่าฉันก็ยังทำเหมือนเหมือนเก่ายังมีชีวิตติดอยู่กับความทรงจำและคำว่ารักแม้ต้องมีฉันเพียงผู้เดียวฉันก็ยังคงจะรักเดียวต่อให้มันเหงาต่อให้ปวดร้าวเพียงใด ยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้นเวลาไม่เคยเปลี่ยนฉัน ที่มันยังมีแต่เธอทั้งใจยังเก็บเธอไว้อย่างดี ยังมีรักเดียวเสมอทุกอย่างยังเหมือนว่าเธอไม่จากไป ยังอยู่กับรักที่มี ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจฉันยังซื่อสัตย์ยังไม่อาจรักใคร ยังรักได้แค่เธอ
อยากให้วันพรุ่งนี้ขัดแย้งมากลับคืนดี ที่แล้วลบล้างให้กันไป เปลี่ยนจากไฟเป็นน้ำที่ร้อนก็กลับเย็นลง ไม่เหลือสงครามในทุกหัวใจเปลี่ยนจากดำกับขาวผสมให้เกิดเป็นเทา ชนะหรือแพ้ลืมมันไป อยากให้วันพรุ่งนี้จะเหลือก็แต่เพียงเรา ที่คิดด้วยกันที่ฝันด้วยกัน อยากให้วันพรุ่งนี้ขัดแย้งมากลับคืนดี ที่แล้วลบล้างให้กันไป อยากให้วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราอยู่เคียงกัน ดูโลกด้วยกันพรุ่งนี้จนถึงตลอดไป จะเหลือเพียงเราอยู่ เพียงแค่ฉันและเธอ อยู่กันตรงนี้ ฉันและเธอเดินเคียงกันไป เมื่อโลกใบนี้ต้องมีเรา ต่างคนต้องให้อภัยทุกๆอย่างพรุ่งนี้จะยังมีเราต่อไป ต้องให้อภัยทุกๆอย่างพรุ่งนี้จะยังมีเราต่อไป อืมทั้งฉันและเธอที่ยังอยู่และโลกคงพอให้เราอยู่ ต่อไป
แสง ที่ส่องสว่างกว้างไกล ที่แผ่กระจายเท่าไร อาจส่องไม่ทั่วทุกหน ฝน ที่ตกลงมามากมาย ประโคมตกลงเท่าไร อาจเปียกไม่ทั่วทุกทาง เมื่อเรามองเห็นในสิ่งที่เป็น ไป จงปล่อยความเป็นจริงสอนให้เราเข้าใจ ใจ ลา ลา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 ลา ลา ลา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 ลา
ไทยยิงปืนใหญ่เพื่อปกป้องสยามสามนัด เหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้ไทยต้องเสียดินแดนบางส่วน เสมือนหนึ่งว่า เสียแขนขาเพื่อรักษาหัวใจ ภายใต้วาทกรรมโสมมของชาติตะวันตก เหตุการณ์ล่วงเลยผ่านมา เดจาวู สองพันสิบห้า พรากน้ำตาบรรพบุรุษที่สายเลือดไทยเองกลับมองเห็นและให้ความสำคัญกับค่านิยมชาติตะวันตก กลืนกลบจิตวิญญาณความเป็นไทย ยอมแก้ผ้าแลกไหล ดูดดื่มนัวเนียประจานตน เราซึ่งเป็นตัวแทนนักศึกษาสงขลานครินทร์กำลังสำคัญของชาติ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาไทย เราเชื่อว่าการที่เราจะรักในไทยนั้น เราจะรักเพียงแค่แผ่นดินคงมิได้ แต่เราควรรักในทุกๆสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าไทย
ขอให้ฟ้าเป็นพยาน จะตั้งปณิธาน ตอบแทนบ้านเกิดของเรา ขอฝากชีพและวิญญาณ ฝากร่างและหัวใจ เหงื่อเราทุกหยด เลือดกายทุกหยาด ปกป้องพื้นดินนี้ ด้วยชีวิต นี่คือปณิธาน
เขตรั้วสีบลู
สร้างความชื่นชู
สร้างความชื่นชูนารูสมิแล
นารูสมิแล น้อมดวงแด่ด้วยรักแท้และแน่นอน ขอหงเช่นกัน รวมจิตสัมพันธ์รักรวมพระบิดร รักร่วมใจเหมือนสิ่งขอนมิเคลื่อนคลาย โอภาพลึกนี้สีตรังใหญ่ ที่เรารวมใจไว้ดังหมาย สัญลักษณ์แทนใจกายอยู่อาจิน ผูกพันมั่นเกลียว รวมสายเลือดเดียวสงขลานครินทร์ ได้ร่มเย็นทุกชีวินเพราะพระราชบิดา โอสีสถาบัน ที่เราทั่วกันพลันได้มาศึกษา รู้และเรียนศาสนานาพาก้าวไกล เราขอปฏิญาณ ตั้งปณิธานและสาบานมั่นไว้ เราจะพลีทั้งกายใจไว้ศักดิ์ศรี จะจงรัก ภักดีมั่น จะร่วมสร้างสรรค์ในสิ่งดี จะอุทิศชีวิตพลีเพื่อชาติไทย ให้สมนามา ว่าลูกสงขลานครินทร์ยิ่งใหญ่ เนื้อหัวใจแห่งเรา
ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมายแดดเกรียมเผาแทบตายอย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่ายหยัดยืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน อิฐก้อนหนึ่งซึ่งถูกวางอย่างเดียวได้ มีความหมายแค่เพียงดินที่คนปั้น ซ่อนความงามซ่อนความจริงและความฝัน อิฐก้อนนั้นคงรอวันเพื่อมีค่า อิฐหมื่นแสนที่ถูกวางอย่างสร้างสรรค์ อัศจรรย์จึงบันดาลขึ้นตรงหน้า ก่อกำแพงสร้างบ้านเรือนตึกระฟ้า แดดลมฝนจะพัดพาไม่มีวัน อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมายแดดเกรียมเผาแทบตายอย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่ายอยากยืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน อิฐก้อนหนึ่งซึ่งถูกวางอย่างเดียวได้
มีความหมายแค่เพียงดินที่คนปั้น
ซ่อนความงามซ่อนความจริงและความฝัน
อิฐก้อนนั้นคงรอวันเพื่อมีค่า
อิฐหมื่นแสนที่ถูกวางอย่างสร้างสรรค์ อัศจรรย์จึงบันดาลขึ้นตรงหน้า ก่อกำแพงสร้างบ้านเรือนตึกระฟ้า แดดลมฝนจะพัดพาไม่มีวัน อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมายแดดเกรียมเผาแทบตายอย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไปอย่ายอมเพราะความง่าย ยืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน
อิฐก้อนไหนจะถูกวางไว้ยามเดิม อิฐก้อนไหนจะถูกวางไว้สร้างเมือง
อิฐก้อนไหน
ก้อนไหนก้อนไหน
จะถูกวาง
จะถูกวาง
ไว้สร้างเมือง